ฮานอยเวียดนามงวดประจำวันที่ 16 กุมภานะครับงวดประจำวันที่ 16 กุมภาชุดรวยนะครับฮานอยเวียดนามชุดนี้ชุดเดียวรวยนะครับ 40 43 45 47
เตือน วิดีโอนี้ถูกสร้างขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น หากบุคคลใดที่ปรากฏในภาพหรือวิดีโอนี้ ไม่ต้องการให้นำเสนอหรือเป็นการละเมิดสิทธิส่วนบุคคล กรุณาแจ้งแอดมินเพจและทางเพจไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด
สวัสดีครับ สวัสดีคนรวยทุกๆคนนะครับ สวัสดีครับผม สวัสดีครับ ใครที่ดูอยู่นะครับ อย่าลืมนะครับ อย่าลืมตามเพื่อนๆเข้ามาดูด้วยกัน วันนี้มาเอาโชคกับปั้นเมฆนะครับฮานอย หวยลาวนะครับ รัฐบาลให้ไปแล้ว ฝากลุ้นฝากเชียร์ด้วยนะครับ เลขที่ลงให้นะครับ หวังว่าทุกคนจะโชคดีกันนะครับ เลขที่เอามาฝากหวังว่าทุกคนจะเฮงเฮงเฮงด้วยกันนะครับใครที่ยังไม่เข้ามานะครับ ใครที่ลุ้นรัฐบาลอยู่ ไว้ดูย้อนหลังเอาไม่เป็นไรนะครับ วันนี้ปั้นเมฆรีบเอาโชคมาฝากรีบเอาแนวทางมาให้ติดตามกันเนาะ ฮานอยเวียดนามงวดประจำวันที่ 16 กุมภานะครับงวดประจำวันที่ 16 กุมภาชุดรวยนะครับฮานอยเวียดนามชุดนี้ชุดเดียวรวยนะครับ 40 43 45 47 01 02 03 และ 07 นะครับ หวยลาวนะครับวันนี้ปั้นเมฆเอา 8 กับ 9 มาฝากนะครับ 8 กับ 9 มาฝากเสียดาย 93 ไปออกรัฐบาลแล้วฝากตามหวยลาวต่อด้วยเนาะวันนี้เด่น 8 รอง 9 นะครับ ชุดตัวเจาะ 80 83 84 85 93 94 95 98 นะครับ
กติกาการให้คะแนน 3 ตัวตรง 250 แต้ม 3 ตัวโต๊ด 50 แต้ม ผู้ให้เลขจะต้องวางเลขได้ไม่เกิน 4 ตัว 2 ตัวตรง 25 แต้ม 2 ตัวกลับ 12 แต้ม ผู้ให้เลขจะต้องวางเลขได้ไม่เกิน 8 ตัว วิ่งบน 3 แต้ม วิ่งล่าง 4 แต้ม การให้คะแนนเป็นไปตามความเสี่ยงทางคณิตศาสตร์ ที่ผ่านการวิเคราะห์จากผู้เชี่ยวชาญ